คนท่งมาแล้ว
สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม คนท่งครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินกินแลงอีกแล้วครับผม สิอ่อมหมูสามชั้นครับ อันนี้ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ตำตะไคร้กับพริกกับเกลือ แล้วก็ใส่บักเขือ ใส่ลูกโดดลงไปแล้วครับผม ยังแต่สิปรุงครับ เหลือแต่ใส่เครื่องปรุง ขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงครับ ตอนแรกครับ ใส่ไปเลย เฮาใส่เกลือไปแล้วครับผม ใส่ผงชูรสไปเลยครับ ปรุงแล้วเฮาก็สิไปคั่ว ใส่ผงชูรส ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพ่อใหญ่จ๊าบ แซ่บหลายใกล้สิเบิดแล้วครับผม อย่าลืมนะครับ ปลาร้าแซ่บ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับ ของพ่อใหญ่จ๊าบครับ คนบ้านหนองโนนี่แหละครับผม สิได้ไปซื้อมากินอีกอยู่ครับ เบิดแล้ว ใส่ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเราไปคั่วครับ คนๆ ก่อน ผักเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วครับ มีผักอีแมงลักหรือผักอีตู่ครับ ผักชีลาวครับ ผักหอม เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว นี่ เอาสิไปคั่วกันครับ คนบ้านทุ่งกับมันมืดจังซี่แหละครับผม อยู่ท่งอยู่ท่า มาถึงไฟแล้ว หม่องนี้สิมืดครับ บ่มีไฟ บ่มีไฟครับ อยู่ใต้ต้นผักขี้เหล็กนี่แหละครับผม หม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หม่องเก่าเอาไว้เฟียงครับ ครับ หม่องคุณ ทางคุณครับ เฟียงไว้งัว เอ้ย เฟียงไว้ควาย เอามาคั่วกันเลยครับ เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยครับ คั่วแหมๆ คั่วอาจสิสุกๆ แหมๆ จักหน่อยครับ อากาศก็เย็นครับ ค่ำมาอากาศเย็น ยามเว็นฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งลมครับ กำลังต้มน้ำอาบทางพุ้น ไฟกำลังลุกครับ ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของครับ ช่วงนี้อากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม อากาศหนาว เป็นเบิ่งในข่าวมันว่าหนาวฮอดกลางเดือนกุมภาพันธ์ล่ะครับผม อีกโดนอยู่ หม้อเริ่มเดือดแล้วครับ เห็นบ่ครับ เปิดแฟลชถ่าย สีไข่เนี่ยครับ เห็นชัดบ่ครับ ครับ ประมาณนี้ ลืมว่ามีแฟลช ขั่วเลยครับ เราก็ใส่บักเขือ ขั่วไปพร้อมกันเลยครับ ใส่ต้นหอม ใส่ลูกโดด เฮ็ดง่ายๆครับ บางคนก็ใส่ มักขมก็ใส่ผักไส่ แต่ผักไส่บ่มีครับ ผมไปเบิ่งอยู่หน้าบ้าน ในบ้านแล้ว บ่เป็นตาเก็บ ยอดมะยำมะแยม บ่พอสิใส่ครับ ก็เลยอ่อมธรรมดา อ่อมแบบบ่ขม มักกินขมครับ มีขมกินได้แน่กับผักกะเดา บีงัว ใบเพี้ยฟานครับ ใบเพี้ย ใบอิหยังก็ ใบเคิ่นหัวปลาค่อ ใบบีปลาค่อบ่ กินกับลาบเป็ดลาบงัว แซ่บครับผม ขมจั่งซี้ หมากมะระขี้นกจั่งซี้ครับ กินได้ ขั่วไปเรื่อยๆครับ ให้น้ำมันสีเหลือหน่อยๆจักหน่อยค่อยเติมน้ำครับ การอ่อมก็มีหลายสูตรครับ แล้วแต่ไผ สูตรไผสูตรมันครับ ว่าแต่เฮ็ดออกมาก็แซ่บคือเก่า ให้มันแซ่บ คันแซ่บบ่แซ่บอยู่กับคนเฮ็ดครับ กำลังเดือดปุดๆเลยครับ อากาศก็เย็น ฝากไงเด้อครับผม ฝากติดตาม ฝากไปนะครับ ฝากติดตามทั้ง3ช่องทางครับผมบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube Facebook หรือ TikTok ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยนะครับ คนจักหน่อยครับ เฮ็ดอ่อมหนูก็คล้ายๆกันนะครับผม สูตรเดียวกับอ่อมหนู คันผมเฮ็ด คันอ่อมหนูนี่ผมสิ มัก คันหาของขมบ่ได้ก็ ตำใบผักกะเดาครับใส่ ขมคือกันขมแซ่บคือกันครับ แต่ทางสกลเนี่ยเขาสิปลูกอิหยังก็บัด เอิ้น ใบขมสะลังนะครับ แถวนั้นมีแต่ว่าแถวนี้บ่เห็นนะใบขมสะลัง กินกับลาบเป็ดลาบงัวเผาไฟดีๆกิน ใส่อ่อมหนูก็ตำใส่กันครับ คันบ่มักขมก็เด็ดใบมันใส่กัน เด็ดใบมันใส่เลยครับ ขมอำลำ ใกล้แล้วครับ หมูก็เริ่มใกล้สุกใกล้นี่ละ ไอทวนๆขึ้นแล้ว เติมน้ำอีกหน่อยก็ได้ครับน้ำมันออกหลายน้ำจากผักครับน้ำออกจากบักเขือ หมูนี่ก็เริ่มสุกแล้วครับ บ่โดนดอกหมูสุกง่ายอยู่ แต่ว่าขันขัวหนูนะครับมันต้องขัวให้แห้ม ให้คือจังไฟไหม้หม้อนะครับ มันค่อยดับกลิ่นคงกลิ่นคาว หนูนี่ เฮ็ด ต้องขัวโดนๆครับสุกยากหนู ปีนี้ได้กินหนูตัวเดียว สองตัวมันนะครับหนูซิ่งตาสวดครับหนูตัวหนึ่งหนูซิ่งตัวหนึ่ง เอามาออมกิน ไปกินอยู่เฮียนพ่อตันนะครับมื้อนี้ไม่ได้สู้กิน บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับเกรงใจเพิ่นครับเกรงใจสถานที่เพิ่น ได้แต่ถ่ายที่คลิปสั้นลงให้เบิ่งครับ คลิปเรียว ครับมาซิมเบิ่งมันเป็นแนวใด นัว บ่ต้องปรุงเพิ่มครับ แซ่บแล้ว เขือก็สุกแล้ว แซ่บพอดีครับน้ำปลาแดก พ่อใหญ่จับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับฝากไว้นะเด้อครับผม ของคนบ้านหนองโน่นี่แหละครับผม เติมน้ำอีกนิดเดียวครับ พอครับ เป็นออมมันแจงครับ ก็ฝากไว้คือเก่าแล้วครับผมอย่าลืมนะครับผม คนทง Official ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปสั้นกับคลิปเลี้ยว ก็สิพยายามลงให้ซุมื้อครับคันมีคลิปลงก็สิได้ลง ทุกมื้อ คันบ่มีก็สิห่างๆลงมื้อเว้นมื้อครับผม ส่วนคลิปยาวครับคลิปเกิน8นาทีขึ้นไปครับผม สิลงให้เบิ่งเฉพาะวันอาทิตย์เด้อครับผม ลงมื้อเดียว เพราะว่าคลิปยาวลงทุกมื้อลงทุกมื้อหลายก็บ่รู้ว่าสิเอาคลิปเฮ็ดหยังให้เบิ่งครับ บางเทื่อลงหลายก็บ่มีคนเบิ่งสินะครับ บ่มีคนเบิ่งคนกด บางเทื่อลงไปหลายๆก็ อยู่คนเดียวจังซี่นะครับ เสียดายคลิป <laughs> ก็ลงหลายก็ได้ ก็บ่ทันผ่านนะครับผมยังขาด ชั่วโมงบินครับ เพราะว่ามันต้อง เท่าไหร่ล่ะ 3,000 ชั่วโมงกับ 4,000 ชั่วโมงค่อยผ่าน บ่ได้ผ่านจากช่องทางนะครับผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับค่าฟุกค่านี่ ค่าผ่าน กับผ่านแล้วก็สิได้พอได้ค่า ซื้อกับฟงกาแฟซื้อข้าว กับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เมียกิน ก็สิเป็นบ่แม่นอาชีพหลักครับก็เสริมๆนะครับ อาชีพหลักก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงควายนะครับผม หม้อเดือดแล้วครับ หม้อเดือดนี่ครับ เปิดฝาหม้อ ซีม เบิ่งครับ เบิ่ง เดือดปุดๆๆๆแล้ว หอมครับ กลิ่นหอม คันได้หนูมาขั่วเนาะ สิแซ่บ พอดีครับ เอาผักลงเลยครับผม กับมื้อนี้ก็สิมีอ่อมหมูสามชั้น กับตำบักหุ่งครับ ก็สิสองอย่างครับ กับข้าวแลงมื้อนี้ กะถ่าแม่บ้านครับ เลิกงาน 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งครับ ช่วงนี้เฮ็ดโอ โอหนัก โอหลายคัก ครับ ปิดฝาไว้จักหน่อย ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม เอาครับผม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คนท่งนำเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คนท่งออฟฟิเชียลครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ